แล้วต้องบอกก่อนว่าตัวผมเองนะครับเป็นคนที่มี passion แล้วก็หลงใหลในเกี่ยวกับธุรกิจความงามอยู่แล้ว เราเข้าคลินิกมาเยอะมากอยู่แล้วนะครับก็เลยรู้สึกว่าเราค่อยๆเก็บประสบการณ์จากคลินิกต่างๆเนี่ยมาการจะก้าวเข้าสู่คลินิกความงามเนี่ยใช้เงินงบประมาณเยอะมากๆ ถึงจะเริ่มได้ ผมเลยมีความฝันตั้งแต่เด็กครับว่า ถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถทำคลินิกที่ ดีได้ แต่ไม่ต้องจ่ายแพง ถ้าวันหนึ่งเราทำได้จริงๆอ่ะผมอยากทำคลินิกที่ออกมาเป็นแบบนั้นครับคลินิกมันก็เป็นเหมือนที่ที่ทำให้คนมั่นใจขึ้น วันนี้พอเราโตขึ้นมาเรามีกำลังที่สามารถเปิดคลินิกได้เงี้ยครับเริ่มทำคลาสคลินิกขึ้นมา เริ่มจากคลินิกเล็ก ๆ เลยครับ ขยายมาเรื่อยๆ ค่อยๆ ศึกษา ก็พัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะจุดแข็งของคลาสอยากเรามองว่าเราเป็นธุรกิจให้บริการ ลูกค้ามาให้บริการที่เราเนี่ยไม่ได้สินค้าไม่ได้อะไรกลับบ้านไป แต่เข้ามาเพื่อมารับบริการ ดังนั้นคือสิ่งที่เราสร้างได้ก็คือความประทับใจ
คลาสคลินิกค่ะเติบโตแบบก้าวกระโดดในระยะเวลาแค่ 4 ปี เราเปิดมาทั้งหมด 14 สาขาทั่วประเทศไทย และมีฐานลูกค้าเป็นแสนท่านเลยตอนนี้ เนื่องจากการบริการที่ได้มาตรฐานและการยอมรับจากลูกค้าค่ะ จึงทำให้เกิดการบอกต่อทำให้เรามีฐานลูกค้าเพิ่มขึ้นในทุกๆ ปี เราจะไม่หยุดพัฒนาค่ะ เพื่อรักษามาตรฐานตรงนี้ไว้ เพื่อให้ลูกค้าที่มาใช้บริการของเราเนี่ยได้รับการบริการที่ดี และเป้าหมายของคลาสคลินิกของเรานะคะ เพื่อให้เป็น 1 ใน 10 ของคลินิกในประเทศไทย และจะพัฒนาการบริการที่ดียิ่งขึ้นไปให้ลูกค้าที่มาใช้บริการได้ประทับใจในทุกๆวันค่ะ
ก็สำหรับการฉีดโบท็อกซ์แล้วก็ฟิลเลอร์ที่คลาสคลินิกนะครับ หลายคนอาจจะอยากรู้ว่ามันต่างกับคลินิกอื่นยังไงนะครับ เนื่องจากคลินิกของเราเนี่ยมีการเปิดมานานนะครับ แล้วก็มีลูกค้าจำนวนที่เยอะมากๆนะครับทำให้แพทย์ของเราเนี่ยมีความเชี่ยวชาญนะครับในการฉีด ฟิลเลอร์แล้วก็โบท็อกซ์เป็นอย่างมากนะครับ ร่วมกับการอัปเดตความรู้อยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับ เราจะรู้ว่าเคสแบบไหนนะครับควรฉีดเทคนิคไหนนะครับเพื่อที่จะให้ได้รับผลลัพธ์ที่ดีที่สุดกับคนไข้นะครับผม ซึ่งก็จะสร้างเพิ่มความมั่นใจนะครับ ความมั่นใจในการใช้ชีวิตนะครับ แล้วก็มีความสุข
ครับสำหรับกลุ่มลูกค้าของ คลาสคลินิก เรานะครับก็คือกลุ่มลูกค้าที่มีความสนใจนะครับในความสวยความงามนะครับและที่มีความสนใจอยากดูดีขึ้นนะครับอยากเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองนะครับแล้วก็คนที่มองหาผลลัพธ์ในการรักษาที่เห็นผลนะครับจับต้องได้นะ
มาใช้บริการที่คลาสคลินิกนะคะ รู้สึกประทับใจมากตั้งแต่ที่เดินเข้ามาเลยค่ะ ว่าสถานที่สะอาดสะอ้านค่ะ แล้วก็เจ้าหน้าที่บริการดีมาก โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ที่ดูแล แนะนำเราค่ะ จะดูแลเป็นพิเศษ พร้อมผลิตภัณฑ์ที่มีในคลินิกนะคะ ยิ่งมาเจอกับคุณหมอนะคะ คุณหมอแบบละเอียด ในผลิตภัณฑ์มาก แล้วทีนี้คุณหมอมีความชำนาญ ด้านนี้โดยเฉพาะ แล้วที่ประทับใจกว่านั้นคือคุณหมอมือเบามากค่ะ
คือพยายามหาคลินิกที่ดูแลในเรื่องของสุขภาพความงามของตัวเองมาตลอด ทีนี้มารู้จักของคลาสคลินิกค่ะ คลินิกเขาให้คำแนะนำได้อย่างถูกใจมาก แล้วก็มีคุณหมอที่เชี่ยวชาญเฉพาะทาง ให้คำแนะนำได้อย่างถูกใจแล้วก็ถูกงบประมาณของตัวเอง ผลตอบรับ ถูกใจมากค่ะ
มาใช้บริการที่คลาสคลินิกครั้งแรกนะคะ ก็จะเป็นการฉีดฟิลเลอร์ปากค่ะ แล้วก็ตอนแรกก็ไม่ค่อยมีความรู้ด้านฟิลเลอร์ แต่พอมาใช้บริการที่นี่พี่ๆพนักงานให้ข้อมูลได้ดีมากเลยค่ะ แล้วก็ยื่น ref ให้คุณหมอว่าอยากได้ประมาณนี้ก็ออกมาตรงตาม reference เลยค่ะ
พี่ๆที่นี่บริการดีค่ะ แล้วก็คุณหมอมือเบา อยากได้แบบไหนก็คือคุณหมอทำให้แบบตอบโจทย์เราเลยค่ะ แล้วก็โปรราคาที่นี่น่ารักมากค่ะ
ความภูมิใจของเรานะครับนี่คือรางวัลที่บ่งบอกว่าคลาสคลินิกเป็นคลินิกที่มีความเป็นมาตรฐานนะครับเราได้รับรางวัลนะครับ Platinum Award จากบริษัท BJC นะครับก็คือบริษัทจากแบรนด์ Botox Nabota นั่นเองนะครับเป็นอันดับ 2 ของประเทศไทยเลย จะไม่ได้รางวัลนี้เลยนะครับถ้าขาดความไว้วางใจจากลูกค้าทุกท่านนะครับแล้วก็การบอกต่อของลูกค้าจนได้รับรางวัลติดอันดับ 2 ของประเทศไทยครับ และเราสั่งยาตรงจากบริษัท ดังนั้นคลาสคลินิกใช้ยาแท้แน่นอน 100% นะครับ ทุกเคสยาแท้ทุกหยดนะครับ ดังนั้นประสิทธิภาพในการรักษา Product ที่ดีสินค้าที่ดีนะครับนำมาซึ่งการรักษาที่ตรงโจทย์นะครับและเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนนะครับในราคาย่อมเยา ดังนั้นเป็นตัวการันตีได้เลยครับว่าคลาสคลินิกนั้นนะครับมีผลิตภัณฑ์คุณภาพที่มาตรฐานนะครับการบริการที่ดีแน่นอนนะครับ